พี่ชอบ
ไม่พี่
พี่ชอบ
พี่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 เขาเคยเห็นป่ะ เคยเห็นป่ะ
พี่เคยเห็นผมอยู่เหรออืมพี่เคยเห็นผมที่ไหนที่แบบไม่ใส่เสื้อผ้าปะน้องแนทอะไรน่ะใช่ปะ
มันไม่สักเลยรู้สักเต็มตัว
อันนี้เหมือนติดบั๊กอันนี้เนื้อแบบจุกมาก
ไม่ดีนะ
พี่เคยกินฮอทดอกเขายังครับ นี่พี่ฮอทดอกเขายี่สิบห้าบาทพี่ เยอะนะผมขายพี่ห้าสิบ
ไม่เอา
ตอนนี้เรากินไปประมาณยี่สิบแล้วป่ะ ยี่สิบกินแล้วคุณผู้ชม เอาเรื่องเอาเรื่อง